เนื้อลุง เนื้อควายลุงใส่ไม้กินได้ มันล่ำอีมันน้ำมันเหลือว่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแหนมแล้วครับผมวันนี้มีเมนูนี่ไรชิ้นควายมาครับผมชิ้นควายมา1 โล วันนี้จะทำเป็น เนื้อควายลุงใส่ไม้กินได้นะครับผมนี่มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเอาละครับนี่มาดูเครื่องปรุงนะครับผมเครื่องปรุงก็จะมี นี่นะครับเกลือชูรส พริกแดง ข้าวมิ้นอ่อนออกข้าวมิ้นครับ แล้วก็ข่านี่ขมิ้นอ่อน ขิงนะครับผมพริก แล้วก็ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศกระเทียมหรือว่าหอมขาวนี่แหละครับตามด้วยน้ำมัน แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ วันนี้จุดเด็ดคือนี่ ไม้กินได้คือถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็เรียกไม้มะกอกนะครับไม้มะกอกหน่วยมันก็กินได้นะครับผม นี่จะกินหนังมันนะครับ ตอนแรกเร็วมา ลาบนี่ก่อนนะครับลาบเนื้อก่อนนะครับผมนี่เนื้อควายนะครับนี่ ชิ้นเนื้อควาย จะได้อยากจะกินซอยจุนะครับผม หลับก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับผม ใส่กระมังแล้วนะครับ โอ้ ลืมตะไคร้เดียวนะครับ นี่นี่นี่กอไหมนี่ อันนี้ก็ได้ครับ นี่ โอ้ นี่ ไปผมจะไม่ วันนี้ยังมาลืม แม่เหมาะอันนี้ลืมใส่กระเทียมครับเพี่ใส่กระเทียมก่อนนะครับ กระเทียมมันจะไม่หอมนะครับ ใส่ กระเทียม ต้นหอมผักชีนะครับ แดง เทียมเพิ่มสีสัน น่ากินมาแล้ว ก็ เกลือนะครับผม ก็ชูรสนะครับ นี่ เข้ากันเลยครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับ ไปก็ เป็นการตั้งหม้อกระทะแล้วนะครับผม นี่ครับ วางกระทะแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เอาละครับต่อไปจะเป็นการ ทอดหรือว่าคั่วแล้วนี่ปั้นเป็นก้อนนี้นะครับห้อง เนื้อลุง เนื้อควายลุงใส่ไม้กินได้ นี่ พันไฟก่อน ปั้นเป็นก้อน เป็นลุง ต้องเอาใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สุกข้างในนะครับผม หมกพอดี เอาละครับ เอาละเอาแล้วเอาแล้ว นี่ครับผม ที่ตักกว้างไม่ได้ ลงแตกเลย ครับสุกแล้วนะครับผมนี่ เนื้อลุงเนื้อควายลุง นี่ครับผม นี่ครับเนื้อควายลุง นี่ ไปเป็นการชิมแล้วนะครับไปเจอกันบนโต๊ะนะครับผมครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เนื้อลุงขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับผม ควันออกเลย อะไรหมออีดำเดือคุณผู้ชม อันมี กลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เราปั่นใส่นะครับแล้วก็มีหวานกลิ่นหวานของเนื้อควายอ้าวมันเข้ากันดีขนาดครับผม มาครับมาครับกินด้วยกันครับผม ครับผม อนุญาตใช้มือนะครับ เราขอต้องขอกล้องเลย นะครับว่าต้องตั้งเขาต้องปากครับ มันกวายลุงอ่ะมันละจำนะ ยังให้ตัวขนาดเหมือนกันเอาไปย่องไปเฮ็ด ว้า เก็บไว้ให้ตากล้องหน่อย ทอดแล้วมีกลิ่นหอมของที่เราทอดเนื้อควายไปนะครับ มันหวานกินเนื้อควายมันหวานอยู่แล้ว เรามาใส่เครื่องปรุงของอ้าวล่ะ เข้ากันดีขนาด ถ้าเราอยากจะทำเป็นน้ำก็ได้นะครับก็ให้มันสุกแล้วก็เอาไปใส่น้ำแล้วก็ ปรุงเครื่องอีกทีอ้าวนี่ก็อร่อย เขาก็หิวมือก็มือละ อร่อยติดมือวะ <coughs> ของอยากรู้นะครับคุณผู้ชม อร่อยมากครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ